อ่า สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ต่อต่อกัน
<chuckles>
<laughs> เฮ้ย คนดูเยอะไว้
มี sound effect ด้วยไม่ธรรมดา
<laughs> คนดูเยอะไว้คลิปนี้ อ่า ทีนี้เมื่อกี้เราพูดกันไปถึงเรื่อง อ่า เรื่องหุ้นไปแล้ว การเปิดบัญชีเนาะ
ครับผม
เสร็จแล้วเรามีการเปิดบัญชีเสร็จแล้วก็ อ่า เข้าไปซื้อหุ้น แต่ทีนี้เวลาจะเข้าไปซื้อหุ้น คนทั่วไปก็จะคิดว่า เฮ้ย จะให้กูเล่นการ จะให้กูไม่ใช่ เดี๋ยวเรายังไม่พูดถึงเรื่องการพนัน เราพูดถึงเรื่อง อ่า อ่าเงินก่อน
จะแบ่งเจ็ดยังไงอ่าเจ็ด
เราพูดถึงเงินก่อน อ้าว แล้วเงินเนี่ยจะเอาเงินจากไหนไปซื้อ ตั้งแต่คลิปที่สองที่เราคุยกันเราบอกว่า การซื้อหุ้นเนี่ยอย่าไปเข้าใจผิดว่าคุณต้องมีเงินเป็นล้านเหรียญนะ คุณมีเงินแค่เซนหนึ่งเหรียญหนึ่งคุณก็ซื้อหุ้นได้
ใช่ครับใช่
แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งพี่ดอนแล้วก็ทั้งผมจะมาสอนวิธีการแบ่งเงิน การแบ่งเงินเป็นสัดส่วนสัดส่วนสัดส่วน เพื่อคุณจะมีเงินเหลือเก็บ เงินที่เหลือเก็บเนี่ยคุณจะได้เอาเงินแบ่งส่วนหนึ่ง อย่าเยอะ อย่าทำอะไรจนกระทั่งตัวเองเดือดร้อน
อืมใช่
จนกระทั่งตัวเองบอกว่าเฮ้ยกูเครียดมากเลยกูต้องไปซื้อหุ้นให้ได้ หุ้นตัวนี้ขึ้น
อืม
มันไม่มีความสุข แล้วการทำอะไรที่ไม่มีความสุขมันเจริญไม่ได้
ใช่
นะครับ ทีนี้เราจะเข้ามาถึงหัวข้อของการการแบ่งค่าใช้จ่ายของในของแต่ละคนโดยปกตินะครับ อันนี้ผมตีตารางคร่าวๆ ซึ่งเป็นลายมือเขียนเอง
สวยงาม
มองเห็นไหม
<laughs> เออโฮมโฮมเมดสไตล์
มองเห็นเนาะ
<chuckles>
ที่มองเห็นนะครับ อ่ามันจะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ โดยปกติคนที่มาทำงานอเมริกามันก็จะมีคนทำงานอยู่แค่สองพวก อันนี้ผมจัดหมวดหมู่ไปสองพวกจัดด้วยตัวเองนะครับหนึ่งคนที่มาทำงานร้านอาหารเพราะคนไทยส่วนใหญ่จะทำงานร้านอาหารกัน อันนี้เป็นที่รู้กัน
ถูกต้องถูกต้องอืม
สองพวกที่ไม่ได้ทำงานร้านอาหาร ผมก็จัดเป็นแค่สองพวกนะเอ่อ
จะได้จัดง่าย
ทำไมถึงจัดหมวดหมู่เป็นสองอย่าง เพราะว่ามันมีความต่างกันโดยสิ้นเชิงอ่ะเดี๋ยวบอกเพื่อนผมมาทำงานร้านอาหารก่อน อันนี้ไม่ใช่คนไทยนะ เขาเป็นลูกครึ่งอเมริกันญี่ปุ่น แล้วเสร็จแล้วเขาเรียนกฎหมายอยู่ แล้วเขามาเป็นแคชเชียร์ของร้านอาหารญี่ปุ่น
ๆอืม
สมัยก่อนเนี่ย แล้วพอเขาจบจบ law school แล้วเขาไปสมัครงานเป็นผู้ช่วยทนาย แล้วไปสอบบาร์ แล้วในที่สุดก็เข้าไปเป็นทนาย
อืม
สิ่งที่เขาบอกสิ่งแรก เขาบอกว่าเงินเดือนเขาได้ตอนเขาทำงานอยู่ในร้านเขาได้เงินเดือนประมาณ สี่พัน เหรียญ พอเขาไปเป็นทนาย
ครับ
ทนายจริงๆเขาได้ แปดพัน
อืม
สตาร์ทนะ แปดพัน
ครับ
เงิน แปดพัน เหรียญเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เหลือเงินเลย ทำไมรู้ไหม มันคือ social life ไงโซเชียลที่คุณต้อง
อืม
ค่าใช้จ่ายในการกิน ตอนนี้เขาอยู่ที่ทำงานนะเขาไม่ต้องซื้อข้าว
อืม
ไม่ได้ซื้อข้าวเลย
ใช่
ตอนเย็นมันก็เอากับข้าวกลับบ้าน ตอนเช้ามันก็มากินข้าวที่ร้าน แล้วมันทำงานเจ็ดวัน
อืมก็
อ่าทำเฉพาะเย็นอย่างเดียว กลางวันไปเรียน
ครับกินอยู่ที่ร้านเลยว่างั้น
กินอยู่ที่ร้าน
อืม
จ่ายแต่ค่าเช่าอย่างเดียว
อืม
มันบอกมันเหลือเงินเก็บ พอมันเป็นทนายมันบอกไม่เหลือเงินเก็บ อ่ะ ก็เลยจัดหมวดหมู่แค่สองอย่างเท่านั้น อ่ะ คนทั่วไปนะ ถ้าเป็นร้านอาหาร ถ้าคนที่ทำงานร้านอาหาร มันก็จะเป็นแบ่งเป็น อ่า rent เนี่ย โดยปกติเขาจะอยู่กันที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ทำร้านอาหารนะ อย่าลืม แล้วถัดมาก็คือค่ากิน เอาจริงๆว่ามันน้อยมาก เพราะว่าคุณกินอยู่ที่ร้าน คุณกินที่ร้านเอาไว้ง่าย คุณฝากท้องไว้กับที่ร้าน บางทีกับข้าวเหลือตอนเย็นคุณเอากลับไปด้วย เผื่อลูกเผื่อเต้าด้วยก็มีถูกไหมเจ้าของร้านไหนใจดีๆเนี่ยเขาอ๋อไปห่อกลับไปห่อกลับไป
ครับถูกต้องครับ อืมอืม
ใช่ไหม พี่หนุ่ยก็ทำเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
<laughs> เอาอย่างนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวมาคิดเก็บเงินย้อนหลัง <laughs>
<laughs>
อ่ะ ฟู้ดเนี่ย โดยปกติคนทำร้านอาหารเสียแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนั้น
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คืออะไร ไปกินข้าวนอกบ้าน ไปกินเหล้ากับเพื่อน
อืม
อยากไปกินข้าวร้านอื่นบ้าง อะไรพวกนี้มันเลยเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ โดยปกติถ้าคุณไม่นะ คุณไม่ได้เสียเงินหรอกค่ากินนะ เพราะคุณทำงานร้านอาหารนะครับ
ครับ
อ๋อ ลัคกี้บัง พี่ครับ พี่มาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ลูก
อืม
อยู่ตรงนี้ เออ
อยู่อย่างนี้นะ
อ่า ถัดไปคือ utility utility คืออะไร ก็จริงๆแล้วคนทั่วไปก็น่าจะรู้ ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่า ค่าอะไร ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายทั้งหลายแหล่ที่มากับบิลรายเดือน
เออ ใช่ใช่
ครับผม
ทุกอย่างที่เป็นบิลมา อ่าฮะ โดยปกติ เอ่อ เอาแบบ เอาแบบ max max เลยนะ ก็คือจริงๆมันไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรอก มันไม่เยอะมากของพวกนี้ ยกเว้นว่าคุณเนี่ย ของพวกนี้จริงๆต้องฉลาดใช้หน่อยนึง เพราะว่าค่าโทรศัพท์เนี่ยมันมีให้ดีลหลายบริษัท หรือคุณไปผูกบัญชีกับใครก็ได้ มันมีวิธีการอยู่เหมือนกัน เออ ไปเปิดเองคนเดียวบางทีเครดิตเราไม่พอเขาชาร์จเรา มันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ซึ่งคนอยู่อเมริกานานๆก็จะเริ่มรู้ช่องทางว่าทำยังไงมั่ง
ครับอืม
นะ อ่า ที่เหลือก็จะเป็น other นะ other นี่ก็ อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ครับ เหลือทั้งหมดแล้ว
เป็น ทั้งหมดยัง สามสิบ สามสิบ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ เห็นไหมว่า other เสร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าช่องของอันนี้เป็นร้านอาหารนะ
ครับร้านอาหาร
อ่า ร้านอาหาร คุณจะเหลือเงินอยู่ สามสิบ สามสิบ
เป็นแปดสิบเหลือยี่สิบ
แปดสิบ คุณเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินก้อนนี้แหละ โดยปกติส่งกลับเมืองไทย คนทำงานร้านอาหารนะ ส่งกลับเมืองไทย หรือ เอ่อ ส่งไปใช้หนี้ใช้สิน หรือเก็บอยู่ที่นี่ ถ้าคนที่ไม่มีภาระ
ครับ
อ่ะ ทีนี้คนที่ไม่ได้ทำงานร้านอาหารนะ เอา เอาที่ไม่ได้ทำงานร้านอาหารนะ
อืมครับผม
โดยปกติคนที่ไม่ได้ทำงานร้านอาหารนี่ก็จะเท่ากันเลย อันนี้เลน สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เวลาไปเช่าอะไรนะ อย่างโง่นะ จะอย่าเช่าอะไรที่มันเกินตัวเอง เอ่อ ค่าเช่าเนี่ยไม่ควรจะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าคุณเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คุณแย่แล้ว ใครไปเช่าบ้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอยากอยู่หรูๆเนี่ย อันนี้คิดผิด นะ ฟู้ดเนี่ย คนที่ไม่ได้ทำงานร้านอาหารเนี่ย ไอ้พวกนี้หนัก พวกนี้เอาจริงๆนะ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
เพื่อนพี่ ห้าสิบ
อืม จริงพี่เพราะว่า
เอาเอาตีต่ำเลย ตีต่ำเลยสามสิบ
เพราะว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ทำงานร้านอาหารผมว่าคือเขาต้องกินแบบ
กินทุกมื้อ
ใช่ทุกมื้อแล้ว
แล้วสังสรรค์อีก
ใช่
เพื่อนพี่เป็นทนาย เงินเดือน แปดพัน ไอ้ห่าไม่เหลือเลยสักบาท
ใช่แล้วไหนจะ weekend อีกล่ะ Friday night
เออ เออ ไปกินเหล้ากับลูกค้า
<chuckles>
<laughs> Utility ก็เหมือนกัน สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าทำอะไรเกินตัวที่บอก ทีนี้ e other นี้ก็โดยปกติก็อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ other นี้ก็คือเราไปทำอะไรก็ได้ใน other ซื้อเสื้อผ้ามั่ง อ่าเก็บไว้ค่าซ่อมรถมั่ง อ่าค่า maintenance รถอ่า อยากไปเที่ยวต่างประเทศเก็บเงินกลับเมืองไทยอะไร มันอยู่ในหมวด other หมดเลยอะไรก็ได้อะไรก็ได้ other ไอ้นี้เห็นไหมว่ามันเต็มแล้ว สามสิบ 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 สิบ อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ อันนี้เท่ากับศูนย์
อืม
เห็นไหมโดยปกติศูนย์ ทีนี้ เราเรามานั่งถามกันว่าอ่าเงินเงินในกลุ่มนี้เนี่ยฮะ เงินในกลุ่มนี้เนี่ยคุณจะเอาเงินตรงจุดไหนที่มาซื้อเออที่มาซื้อหุ้น ครั้งที่แล้วบอกแล้วว่าคุณควรจะมีเงินเก็บบ้าง คุณถ้าสมมุติว่าคนที่คนที่ โดยปกติเอาเอาเอางี้ดีกว่าโดย nature ของคนอเมริกันเนี่ยนะ คนอเมริกันส่วนใหญ่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช้เงิน
อืม
paycheck by paycheck
อืม
ก็คือเหมือนคนไทยหลายๆกลุ่มก็คือคุณไม่มีเงินเก็บหรอก คุณใช้เงินเดือนชนเดือนภาษาไทยนั่นเอง
ครับ
paycheck by paycheck
อืม
ไม่มีเงินเก็บ แล้วทำไงคุณถึงจะมีเงินเก็บได้ คุณจะไปรอเงินโซเชียลเหรอ พี่เล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง
อืม
ตอนที่พี่ ตอนที่พี่ รับเงินโซเชียลเมื่อห้าปีที่แล้ว โซก่อนก่อนก่อนทรัมป์ขึ้นนะ
ครับ
พี่ได้เงินโซเชียลเป็นเงินเกษียณของพี่อะแต่มันยังไม่ได้เลยนะ มันจะบอกตัวเลขมาว่าถ้าคุณอายุ หกสิบสอง คุณจะได้เงินจำนวนนี้
ครับครับ
มันบอกพี่ว่าพี่ได้เงินอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ
อืม
พอทรัมป์ขึ้นปุ๊บ ทรัมป์เปลี่ยนกฎหมายใหม่ ให้เกษียณอายุมากขึ้น
อืมใช่ใช่ใช่หกสิบห้า
เป็น หกสิบห้า เงินจาก หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญพี่เหลือ หนึ่งพันสองร้อย
โอ้โห
เห็นไหมมันต่ำต่ำลงมาเลย
อืม
แสดงว่าคุณต้องทำงานไปถึง หกสิบห้า เลยนะ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบ
อืม
อ่า แล้วแต่ถ้าคุณทำอะไรถึงนู่นอ่ะ อายุเกือบ เจ็ดสิบ คุณก็ได้เงินแบบว่าเต็มเต็มฟูเลย
เต็มเต็มอืมแต่ว่าจะมี
เออแต่เขาให้สตาร์ทที่ หกสิบห้า แล้ว
เออจะมีแรงทำไหวถึงหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ไอเราอ่ะ ทุกคนมีความฝันเหมือนกันหมดใช่ไหมครับว่า
อืม
ใครๆแม่งก็อยากเกษียณอายุสัก สี่สิบ ห้าสิบ อันนี้แม่ง สี่สิบหกแล้วนะ
อืมแป๊บนึงนะพี่
เออ
ขอโทษด้วย
สี่สิบหก แล้ว แล้ว ยังไม่มีท่าทีว่าจะได้เกษียณเลย <laughs> ก็อยากอยากจะเกษียณก็ต้องอยากจะเกษียณเร็วนะ
อืม
เดี๋ยวนี้อันนี้เดี๋ยวพี่ดอนจะพูดให้ฟังเรื่องเรื่องเรื่องการเกษียณที่บอกว่าเก็บเงินตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะตอนนั้นพี่ดอนพูดให้ฟังครั้งนึงแล้ว เอออยากจะเกษียณเร็วต้องรู้วิธีการแบ่งเงินเดี๋ยวเดี๋ยวขอสรุปตรงนี้ให้นิดนึงเอ่อ ถ้าคนที่ทำงานร้านอาหารนะครับ คุณจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยถ้าคุณไปลดอีกตรงหนึ่งได้ก็คือคุณลดฟู้ดเลย คุณไม่ต้องกินข้าวนอกบ้านเลย คุณเอาตรงเนี้ยบวกตรงเนี้ยคุณได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือ เอาแบบต่ำๆเลยคุณก็เอาตรงเนี้ย อี other เนี่ยทำให้คุณ relax บอกเลยนะว่าเงิน other เนี่ยทำให้คุณ relax คุณไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเยอะ
สงสัยต้องขอเบอร์พี่
เออ อ่า ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปอันนี้ไว้ อ่าเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าอีกคลิปหนึ่ง
อืม
ครับผม
ครับ